เค ไปต่อนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ โปรแกรมนะคะ เราสามารถใช้ นะคะ เว็บไซต์ไหนบ้างในการติดตั้งนะคะหนึ่งเลยนะคะ Chrome ทั่วไปนะคะ Google Chrome ที่เราใช้งานนะคะ หน้าเว็บการค้นหาทั่วไป เราสามารถพิมพ์ค้นหาในสิ่งที่เราต้องการที่จะ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรือ ไปที่โปรแกรมนะคะที่ปลอดภัยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เว็บที่หนึ่ง นะคะ Thaiware ค่ะ นะคะ เป็นเว็บไซต์ thaiware ดอท คอม นะคะนะเราสามารถที่จะพิมพ์ Thaiware เข้าไปนะคะ แล้วก็ เรามาเลือกตรงที่นะคะเวอร์ชันในเรื่องของการดาวน์โหลด นะคะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ เราก็พิมพ์ค้นหานะคะซอฟต์แวร์ที่เราต้องการนะคะ นะตัวที่ ที่เขามีให้ใช้งานฟรีนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นให้ แต่ตัวไหนที่มีการจ่ายตังค์เขาก็จะบอกนะคะในเรื่องของการค้นหาเราก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้ เว็บไซต์ที่ ที่หนึ่งคือ Google เนาะสองคือ Thaiware สามค่ะ เว็บไซต์ในเรื่องของ อ่าค้นหาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น soft นะคะ softpedia นะคะ .com นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการปล่อยเปิดให้ดาวน์โหลดนะคะตัวโปรแกรมได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ค้นหาได้นะคะ เว็บไซต์ที่สี่นะคะ เป็นตัว ตัวของไฟล์ Hip Hippo นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไฟล์ Hippo นะคะ .com นะคะนะเราก็สามารถที่จะ เปิดนะคะดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะที่ต้องการนะคะ พิมพ์ค้นหาได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะ list ให้นะคะว่าเรามีเว็บไซต์ไหนบ้าง ต่อไปนะคะ อันที่ห้านะคะ อันที่ห้านะคะเป็นเว็บนะคะ Major นะคะ Major Greece นะคะ ตอนนี้เป็นเว็บไซต์นะคะ เปิดให้ดาวน์โหลดโปรแกรมเช่นเดียวกันนะคะ ได้นะคะ ตามที่เราต้องการ ต่อไปอันที่หกนะคะ อันที่หกนะคะเป็น Nitnight นะคะ nitnight ดอท คอม นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดโปรแกรมฟรี แล้วก็ซื้อขายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไป เป็นนะคะเบทดสอบ มาริสาเข้ามาเนาะ โอเค เพื่อต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือนะคะตัว Blender นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์เปิดให้ดาวน์โหลดเช่นเดียวกันนะคะ หรือซื้อขายโปรแกรมที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราเลือกนะคะ แล้วก็ search หาได้นะคะ ตาม ฟังก์ชันหรือเวอร์ชันที่เราต้องการนะคะ หรือ มันแต่ละเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการบอกข่าวเป็น job เป็น ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ใช่แค่ติดตั้งโปรแกรมอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะ ไปดาวน์โหลดเกมหรือติดต่อเพื่อนได้นะคะ เป็น template ฟรีนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัว Yahoo นะคะ yahoo dot com นะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ เราก็ search นะคะ หานะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ เข้าไป tab bar ได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง เว็บไซต์ที่สามารถที่จะ search หาการติดตั้งโปรแกรม หรืออีกเว็บไซต์หนึ่งสุดท้าย แนะนำจริงๆนะคะ คืออันนี้เราต้องซื้อเขานะคะ เราพิมพ์เข้าไปนะคะ นะคะ พิมพ์เข้าไปว่าโปรแกรมดีๆนะคะ เป็นหน้าเว็บนะคะ โปรแกรมดีๆค่ะ อาจารย์ไม่ได้มีส่วนในการโฆษณาอะไรให้เขานะ อ่า บอกนะคะ ซื้อขายโปรแกรมนะคะ ที่ต้องการ นะคะ เราคีย์เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถแจ้งนะคะ ข้อมูลนะคะ การค้นหานะคะ โปรแกรมที่เราต้องการนะคะ ติดตั้งนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกขั้นตอนในเรื่องของการ แจ้งเมล แล้วก็แล้วก็แจ้งสลิปการโอนนะคะ นะคะเขาก็จะส่งโปรแกรมมาที่เมลเรา นะคะ นะ เราก็สามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมได้นะคะ เพื่อนเข้ามาอีกนะคะ ไปต่อเนาะ อาจารย์บอกเว็บไซต์ในเรื่องของการ บอกเว็บไซต์ในเรื่องของการดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมแล้วนะคะ วิธีการติดตั้งคล้ายๆกันหมดค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ส่วนมากนะคะ จะเป็นตัว แอนตี้ไวรัสนะคะ ที่เราจะต้องปิดก่อนนะคะ ที่เราจะติดตั้งนะคะ โปรแกรมอย่างอื่นนะคะ นะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่ง list นะคะ เว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆให้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ โปรแกรมที่ใช้งานนะคะ ทั่วไปนะคะ ก็จะสามารถที่จะ เข้าไปใช้งานได้มาดูวิธีการถอนโปรแกรมนะคะ ที่เราติดตั้งนะคะ ลงไปแล้วเราไม่ต้องการที่จะใช้นะคะ เป็นส่วนเกินของชีวิตนะคะ ก็เหมือนกับเราใช้โทรศัพท์นะคะ เราสามารถถอนการติดตั้ง บางคนเข้าใจว่าคลิกแล้วกด delete ได้เลย ไม่ใช่นะคะ เราต้องไปที่นะคะ ตัวตั้งค่านะคะ หรือ setting นะคะ ไปที่ปุ่ม start นะคะ เพื่อที่จะไปถอนโปรแกรมที่เราต้องการ นะคะ หรือเข้าไปที่ Control Panel ก็ได้นะคะ เราก็ไปโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ไปที่ Setting นะคะ แล้วเราไปที่นะคะ มันจะมีคำว่าแอปนะคะ ตัวนี้ค่ะนะ เป็นในส่วนของการยกเลิกนะคะ แอปนะคะ เข้าไปดูมันก็จะแสดงนะคะแอปพลิเคชันนะคะ ที่เรามีในเครื่องของเรานะคะ ว่ามีโปรแกรมไหนบ้าง นะคะ เราต้องการที่จะถอนการติดตั้งเนี่ย เราก็สามารถที่จะ คีย์ออกได้เลยนะคะ สมมุติเราต้องการที่จะถอนโปรแกรม เอาอันไหนดีล่ะ เสียดายทุกอันเลยนะคะ อ่าตัวนี้อาจารย์ไม่ต้องการ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถอนมั่วเดี๋ยวโปรแกรมพังอีกนะคะ อ่าอาจารย์ต้องการที่จะถอนโปรแกรม ตัวนี้แล้วกันนะคะ Zoom นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกที่ตัวโปรแกรมแล้วก็กดนะคะในเรื่องของการถอนการติดตั้งนะคะ ได้นะคะ ตามขั้นตอนนะคะ เพราะจะมีขั้นตอนการถามนะคะตามลำดับนะคะ ว่าต้องการบางตัวเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษถามขึ้นมาว่าทำไมคุณถึงอยากถอนการติดตั้งนะคะ คุณก็ตอบตามความจริงว่าเราต้องการที่จะถอนออกนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะถอนการติดตั้งออกไป อันนี้คือวิธีการนะคะ วิธีที่สองนะคะ ถ้าเราไม่เข้าปุ่ม Start นะคะ ดั้งเดิมนะคะ เรา Key Search ค้นหาตรงนี้แล้วไปที่ Control Panel นะคะ C นะคะ Control Panel ตัวนี้นะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ จากนั้นเราไปที่นะคะส่วนของโปรแกรมไฟล์ต่างๆนะคะ ที่จะปรากฏขึ้นให้เราดูนะคะ ก็จะแสดงว่าแสดงผลว่าเครื่องของเรามีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ เราต้องการติดถอนการติดตั้งตัวไหนนะคะ เราก็ไปที่คลิกตัวนั้นนะคะ มันก็จะโชว์นะคะ การคลิกขวานะคะ ก็จะถอนการติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะคะทำได้สอง step นะคะ เนาะเรียบร้อย อันนี้คือกำลังถอนการติดตั้งจริงเลยนะคะ ไปต่อนะคะ อาจารย์ก็จะอธิบายรวบยอดเลยนะคะอ่าโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่คลิกเมนูค้างไว้แล้วก็ถอนการติดตั้งได้นะคะ เราไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ในแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ เราไปถอนข้างในนะคะ ต่อไปนะคะ การติดตั้งโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์นะคะ หรือ Driver Drive นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถนะคะสร้างขึ้นนะคะ โดยผู้ผลิตอุปกรณ์นะคะ สามารถติดตั้งเพื่อควบคุมต่างๆนะคะลงไดได้นะคะ ทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถบังคับ auto run ต่างๆนะคะ อยู่ที่เราตั้งค่านะคะการสำรองก็ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปบังคับการติดตั้งทั่วไปนะคะ เราแบ่งเป็น partition แยกเป็นไดงานของเราเนี่ยไปในส่วนของการแสดงผลต่างๆนะคะตัว driver ควบคุมนะคะ การทำงานอุปกรณ์ที่สำคัญที่เราเชื่อมอุปกรณ์ภายนอกก็จะมี driver เครื่องปริ้น driver ควบคุมเครื่องเสียง driver ควบคุมกล้องกล้องเว็บแคมต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะติดตั้งดาวน์โหลดนะคะ ผ่าน เว็บไซต์การดาวน์โหลดได้นะคะ ถ้าเป็นตัว driver นะคะ driver printer นะคะบางรุ่นที่ซื้อมามันก็จะมีแผ่น ซี ดี มาให้ หรือทุกวันนี้ไม่มีแผ่น ซี ดี ก็จะสแกน คิว อาร์ code เอา หรือถ้าไม่มีจริงๆ เราสามารถ search ใน Chrome นะคะ ดาวพิมพ์ตามตัวภาษาไทยเลยนะคะ ดาวน์โหลดติดตั้ง driver เครื่องปริ้นนะคะ ยี่ห้ออะไร นะคะ Brother นะคะ มันจะมีรหัสบอก นะคะ สมมติอาจารย์จะยกตัวอย่างให้